งนะปีที่แล้วเนาะหยอดมันจะได้เกือบเต็มถ้วยเลยนะคะ ปีที่แล้วปีนี้ไม่ออกไม่เยอะจ้า เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูสภาพอุ้ยถึงเนาะจะได้มาโคดกินแล้ว มันจะถือกล้องไม่ไม่นิ่งเนาะ ดูสภาพ ยางนะคะต้นยางเนาะ บรรยากาศนะคะสภาพต้นยางบรรยากาศนะคะก็ประมาณนี้นะคะมันนะคะไปบันทึกมองไปวันที่สองก็คือเก่า ไปบันทึกมองคือเก่าละค่ะแต่ว่าก็ได้แน่เนาะ มองทิกโมเขาเจ้าไปขุดนั่นได้หลายค่ะค่ะพี่น้อง แถวนี้ก็จะ เกิดเห็ดปวกช่วงนั้นนะคะ ไปขุดมันเดี๋ยวมันแซงมาเอามาปลูก แถวนี้ก็จะ เกิดเห็ดปวกช่วงนั้นนะคะ ไปขุดมันเดี๋ยวมันแซงมาเอามาปลูกเขากลัวว่าเพื่อนๆจะว่าเขาว่าไป เห็นที่มันแล้วก็บอกคนอื่นไปขุดพาคนอื่นไปขุดประมาณนี้นะคะเพื่อนก็เลยบอกไปนำเนาะ ขึ้นหลายเนื่องจากใบมันบ่เป็นผม มันโล่งๆเนาะมันก็เลยมี แสงสว่างส่องลงมาหญ้าก็เลยเกิดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังปลูกใบ หมองหอมใหม่นี่บ่ฮู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า ย่านบ่เป็นคือเก่าเด้อค่ะเลยค่ะทุกคน ได้ถ้วยหนึ่งก็เอาลงวางไว้แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดินมาต้นนี้ต่อเลยไปนะจ้าแล้วก็จะคนนะคะ น้ำส้มก็จะผสมกากน้ำตาลด้วยนะคะก้อนย่างจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะจะได้หอมๆยังหยดแดดไม่ส่อง คงบ่เป็นอีกล่านี่เพราะว่าพอก็บอกว่าเคยเอามาปลูกแล้วนะคะปลาย่าง มันก็ไม่เป็นเหมือนเดิม ออกจากเพิ่นไปเส้นทางใดเนาะสายใด บ่โหทางนะคะพา คนที่เพิ่นเคยไปเพิ่นก็บ่ไปเนาะเพิ่นบ่กล้าไปแม่จ้ะ พี่น้องเพราะว่ามัน บ่ได้อยู่หม่องที่มันมีแดดเนาะที่จริงมันต้องมีแดด นะคะแดด ส่อง แสงเนาะมันจะยังไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าเอามันแสงมาปลูกไว้มันจะเป็นไหม ต้นนี้ไม่ค่อยออกเลย นิดเดียว ยังไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าเอามันแสงมาปลูกไว้มันจะเป็นไหม ต้นนี้ไม่ค่อยออกเลย นิดเดียว ขึ้นหลายเนื่องจากใบมันบ่เป็นผม มันโล่งๆเนาะมันก็เลยมี แสงสว่างส่องลงมาหญ้าก็เลยเกิดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังมันนะคะไปบันทึกมองไปวันที่สองก็คือเก่า ไปบันทึกมองคือเก่าละค่ะแต่ว่าก็ได้แน่เนาะ มองทิกโมเขาเจ้าไปขุดนั่นได้หลายค่ะค่ะพี่น้องเขากลัวว่าเพื่อนๆจะว่าเขาว่าไป เห็นที่มันแล้วก็บอกคนอื่นไปขุดพาคนอื่นไปขุดประมาณนี้นะคะเพิ่นก็เลยบ่ไปนำเนาะ ขึ้นหลายเนื่องจากใบมันบ่เป็นผม มันโล่งๆเนาะมันก็เลยมี แสงสว่างส่องลงมาหญ้าก็เลยเกิดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังเลยค่ะทุกคน ได้ถ้วยหนึ่งก็เอาลงวางไว้แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดินมาต้นนี้ต่อเลย ฝนตกมาก็จะได้ไม่เสียหายนะคะไม่ได้ขึ้นมาไล่ มากรีดยางสองวันแล้วเนาะ สองวันเช้าแล้วเตะสังเคราะห์แสงใดมันจะได้ เกิดดีๆนะคะ แต่นี่มองเน้นเป็นโฮม ไม้หมดเลยแสงครั้งนะปีที่แล้วเนาะหยอดมันจะได้เกือบเต็มถ้วยเลยนะคะ ปีที่แล้วปีนี้ไม่ออกไม่เยอะจ้า อยากให้เพื่อนๆดูสภาพอุ้ยถึงเนาะจะได้มาโคดกินแล้ว มันจะพี่น้องเพราะว่ามัน บ่ได้อยู่หมองที่มันไม่แดดเนาะที่จริงมันต้องมีแดด นะคะแดด ส่อง แสงเนาะมันจะมันนะคะไปบัถึกหมองไปวันที่สองก็คือเก่า ไปบัถึกหมองคือเก่าละค่ะแต่ว่าก็ได้แน่เนาะ มองที่โมเขาเจ้าไปขุดนั่นได้หลายค่ะค่ะพี่น้องจักเพิ่นไปเส้นทางใดเนาะสายใด บ่โหทางนะคะค่ะ คนที่เพิ่นเคยไปเพิ่นก็บ่ไปเนาะเพิ่นบ่กล้าไปแม่จ้ะ ตรงนี้นะคะ ที่เอามันแซงมาปลูกไว้มาถมไว้แถวนี้เป็นแถวค่ะไปโน่นเลย ให้มันเกิดแถวนี้ใจจ๋าเอาฟางไปให้งัวก่อนนะคะครั้งนะปีที่แล้วเนาะหยอดมันจะได้เกือบเต็มถ้วยเลยนะคะ ปีที่แล้วปีนี้ไม่ออกไม่เยอะจ้า อยากให้เพื่อนๆดูสภาพอุ้ยถือแดดไม่ส่อง คงบ่เป็นอีกล่านี่เพราะว่าพอก็บอกว่าเคยเอามาปลูกแล้วนะคะป้ายาง มันก็ไม่เป็นเหมือนเดิม เขากลัวว่าเพื่อนๆจะว่าเขาว่าไป เห็นที่มันแล้วก็บอกคนอื่นไปขูดพาคนอื่นไปขูดประมาณนี้นะคะ เพื่อนก็เลยบอกไปนำเนาะ ครั้งนะปีที่แล้วเนาะหยอดมันจะได้เกือบเต็มถ้วยเลยนะคะ ปีที่แล้วปีนี้ไม่ออกไม่เยอะจ้า อยากให้เพื่อนๆดูสภาพอุ้ยถึงยังไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าเอามันแสงมาปลูกไว้มันจะเป็นไหม ต้นนี้ไม่ค่อยออกเลย นิดเดียว จ้า เพราะว่าไปขูดมันสองวันไปขูดวันแรก ก็ไม่ได้มันนะคะไปบัถึกหมองไปวันที่สองก็คือเก่า ไปบัถึกหมองคือเก่าละค่ะแต่ว่าก็ได้แน่เนาะ มองที่โมเขาเจ้าไปขุดนั่นได้หลายค่ะค่ะพี่เนาะ ฝนตกมาก็จะได้ไม่เสียหายนะคะไม่ได้ขึ้นมาไล่ มากรีดยางสองวันแล้วเนาะ สองวันเช้าแล้วใจจ๋าเอาฟางไปให้งัวก่อนนะคะเองก็จะได้ ประมาณนั้นค่ะไปพอตะมองเข้าขุดแล้ว อ๋อตรงนี้หยอดแล้วเหรอ สงสัยจะหยอดแล้วนะปลูกไว้ หมองหอมใหม่นี่บ่ฮู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า ย่านบ่เป็นคือเก่าเด้อค่ะ หยอดน้ำส้มลงไป คนคนคน มันจะได้ แข็งตัว ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะต้นยางต้นนี้ใหญ่มาก จะออกน้ำเยอะ อ่าวันนี้ออกไม่เยอะเนาะปกติทุกครั้ง ประมาณนี้จ้าก็เลยไปเองค่ะ ไปหาเองของจากคนไปเส้นทางใดเนาะสายใด บ่โหทางนะคะค่ะ คนที่เพิ่นเคยไปเพิ่นก็บ่ไปเนาะเพิ่นบ่กล้าไปแม่จ้า จ้า พอไปขูดมันสองวันไปขูดวันแรก ก็ไม่ได้ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะต้นยางต้นนี้ใหญ่มาก จะออกน้ำเยอะ อ่าวันนี้ออกไม่เยอะเนาะปกติทุกครั้งก็จะได้ ประมาณนั้นค่ะไปพอตะมองข้าวขุดแล้ว อ่ะตรงนี้หยอดแล้วเหรอ สงสัยจะหยอดแล้ว หกหกค่ะพี่น้องบอบอแป้นเนาะมีแต่หญ้า หญ้า ฝนตกมาก็จะได้ไม่เสียหายนะคะไม่ได้ขึ้นมาไล่ มากรีดยางสองวันแล้วเนาะ สองวันเช้าแล้วจะขึ้นหลายเนื่องจากใบมันบ่เป็นผม มันโล่งๆเนาะมันก็เลยมี แสงสว่างส่องลงมาหญ้าก็เลยเกิดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังเขากลัวว่าเพื่อนๆจะว่าเขาว่าไป เห็นที่มันแล้วก็บอกคนอื่นไปขูดพาคนอื่นไปขูดประมาณนี้นะคะเพื่อนก็เลยบอกไปนำเนาะ นี่เนาะจะได้มาขูดกินแล้ว มันจะ ยังไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าเอามันแสงมาปลูกไว้มันจะเป็นไหม ต้นนี้ไม่ค่อยออกเลย นิดเดียว เองก็จะได้ ประมาณนั้นค่ะไปพอตะมองข้าวขุดแล้ว อ๋อตรงนี้หยอดแล้วเหรอ สงสัยจะหยอดแล้วออกจากคนไปเส้นทางใดเนาะสายใด บ่โหทางนะคะค่ะ คนที่เพิ่นเคยไปเพิ่นก็บ่ไปเนาะเพิ่นบ่กล้าไปแม่จ้ะ ถือกล้องไม่ไม่นิ่งเนาะ ดูสภาพ ยางนะคะต้นยางเนาะ บรรยากาศนะคะสภาพต้นยางบรรยากาศนะคะก็ประมาณนี้นะคะ หยอดน้ำส้มลงไป คนคนคน มันจะได้ แข็งตัวถือกล้องไม่ไม่นิ่งเนาะ ดูสภาพ ยางนะคะต้นยางเนาะ บรรยากาศนะคะสภาพต้นยางบรรยากาศนะคะก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาหยอดยางก่อนนะคะ ช่วงนี้กำลังหยอดยางอยู่ค่ะทุกคน ก็จะทำการเอาน้ำส้มนะคะหยอดลงออกจากคนไปเส้นทางใดเนาะสายใด บ่โหทางนะคะค่ะ คนที่เพิ่นเคยไปเพิ่นก็บ่ไปเนาะเพิ่นบ่กล้าไปแม่จ้ะ แถวนี้ก็จะ เกิดเห็ดปวกช่วงนั้นนะคะ ไปขุดมันเดี๋ยวมันแซงมาเอามาปลูก ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะต้นยางต้นนี้ใหญ่มาก จะออกน้ำเยอะ อ่าวันนี้ออกไม่เยอะเนาะปกติทุกครั้ง แถวนี้ก็จะ เกิดเห็ดปวกช่วงนั้นนะคะ ไปขุดมันเดี๋ยวมันแซงมาเอามาจ้า พอไปขุดมันสองวันไปขุดวันแรก ก็ไม่ได้เลยค่ะทุกคน ได้ถ้วยหนึ่งก็เอาลงวางไว้แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดินมาต้นนี้ต่อเลยน้องจากเพิ่นไปเส้นทางใดเนาะสายใด บ่โหทางนะคะค่ะ คนที่เพิ่นเคยไปเพิ่นก็บ่ไปเนาะเพิ่นบ่กล้าไปแม่จ้ะ ปลูกไว้ หมองหอมใหม่นี่บ่ฮู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า ย่านบ่เป็นคือเก่าเด้อค่ะ ประมาณนี้จ้าก็เลยไปเองค่ะ ไปหาเอง สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาหยอดยา